สุธมาค่ะ พอดีพี่สะใภ้ป่วยไม่สบายค่ะ เป็นเบาหวาน เขาโทรมาเล่าว่าหมอบอกว่าต้องตัดนิ้ว
ครับ
ครั้งแรกนะคะ
ฮะ
ตัดนิ้วเท้าข้างขวา นิ้วชี้กับนิ้ว นิ้วกลาง
ครับ
ตัดครั้งแรก ผ่านไปวันหนึ่งหมอก็บอกว่าต้องตัดอีกเพราะเชื้อมันลาม ก็ตัดอีกนิ้วนางกับนิ้วก้อย
ครับ
พอผ่านไปอีกสองวัน
ครับ
หมอบอกต้องตัดอีก
อ๋อปัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอครับอ๋อ
ใช่ เขาก็โทรมาไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยนึกถึงหลวงพ่อ เพราะว่าเคยบนให้หลวงพ่อทีหนึ่งเรื่องของยายเหมือนกัน
ครับ
ที่ยายป่วยอะห้าสิบห้าสิบยายก็ยังหาย
หายได้ใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ก็เลยนึกถึงหลวงพ่อก็เลยมาบนให้ลองลองบนดูค่ะ ก็ก็ไม่รู้นะ <laughs> ลองบนดูเฉยๆ
ครับ
แล้วคือไม่ให้เชื้อมันลามแค่นั้นเองค่ะ ถ้าตัดครั้งที่สามแล้วค่ะ
ฮะ ครับ
หมอก็บอกว่าต้องตัดถึงข้อ
เราต้องต้องขออนุญาตข้อเท้าหรือข้อ
ข้อเท้าอะค่ะใช่
ข้อเท้าเหรอ อ๋อแล้วเป็นยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วพี่สะใภ้ก็ไม่ยอมตัด เขาเขาไม่อยากตัดแล้วอะคือเขาจะปล่อยอะ
อืม
ก็ผ่านไปสองวันคือเนื้อมันก็จะเออเชื้อมันก็จะเริ่มลามลามขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
คือยังไงก็ต้องตัด ก็เลยบอกตัดไปเถอะ
ครับ
คือต้องต้องตัดใจ
ใจเราคิดยังไงว่าเห็นพี่สะใภ้เป็นอย่างนี้คิดยังไงครับ
ก็คือถ้าหมอบอกว่าให้ตัดก็คือตัดไปดีกว่า แต่ว่า
คือเขาต้องเชื่อหมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขากลัวว่าครั้งที่สี่กลัวเชื้อมันลามอย่างเงี้ยหมอ หมอบอกไม่ ไม่หยุดลามสักทีก็เลยมาบนกับหลวงพ่อเนี่ยคือไม่ให้เชื้อลามขึ้นขึ้นขาเลยค่ะ
คือคือพี่สะใภ้เป็นเป็นโรคอะไรครับ
พอครั้ง เบาหวานค่ะ
เบาหวานนะครับอ๋อคือเบาหวานนี่มันรักษามันไม่หายนะใช่ไหม
ใช่ ไม่หายแต่เพียงแค่หมอบอกว่า ถ้าตัดครั้งที่สามแล้วเนื้อไม่ลามแค่นี้ก็คือโอเคจบ
อืม แล้วยังไงต่อครับ
พอหมอ ก็พอหมอพูดพอตัดไปครั้งที่สามแล้ว พอหมอพูดว่าเชื้อไม่ลามแล้ว เราก็
ฮะ
เราเราชื่นใจแล้วไง
อืมหลังจากมาบอกหลวงพ่อครับ
ใช่หลังจากมาบอกหลวงพ่อผ่านไปประมาณสี่วันค่ะ
ครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกนิดนึง ตอนขณะที่เรามาบอกหลวงพ่อเนี่ย เรากราบเรียนหลวงพ่อยังไงอะ เราใช้วิธีการแบบไหนอะ
เหมือนคุยกับหลวงพ่อเลยค่ะ
คุยกับหลวงพ่อ
ใช่เหมือนคุยเหมือนคุยกันเหมือนลูกคุยกับพ่อเลยค่ะ
แล้วหลวงพ่อตอบอะไรไหมครับ
<laughs> ไม่ตอบค่ะ
ไม่ตอบเลย
อันนี้อยู่ที่อยู่ที่เราศรัทธาในตัวหลวงพ่อใช่
ในความที่เรา ศรัทธา
แล้วก็เชื่อ เชื่อมั่น
แล้วมั่นใจไหมว่าหลวงพ่อจะช่วยเรา
ใช่ ก็มั่นใจนะว่าขนาดของยาย
เพราะว่าเคยเคยมาเห็นบอกเคยมาเล่าให้ฟังว่าเคยมาแล้ว
ใช่ ใช่
อื มาบอกตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละค่ะ
ตรงหน้าพระพักตร์พระองค์เลยใช่ไหมเบื้องพระบาทเลยใช่ไหมตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ มีหนูคนเดียวแล้วก็หลวงพ่อทั้งศาลาไม่มีคนค่ะ
อยู่คนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่อยู่คนเดียว
บอกหลวงพ่อว่ายังไงถ้าหายแล้วจะเอาอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ถ้าถ้าหมอบอกว่าตัดครั้งนี้แล้วขอไม่ให้เชื้อมันลามอะค่ะ
ครับ
ก็จะเอาไข่มาห้าร้อยฟองไข่ต้มต้มทั้งหมด
ห้าร้อยฟองที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อันนี้ต้มทั้งหมดนะคะไม่มีไข่ดิบนะคะต้มหมดเลยต้มหมดเลยค่ะ
อันนี้ต้มแล้วเหรอครับ อ๋อ
ทำเองล้างทุกใบเลยค่ะล้างขี้ไก่ออกทุกฟองเลย
ทำทำกับมือไว้นะ
ใช่
คือตั้งใจนำมาถวายหลวงพ่อด้วยความเลื่อมใสด้วยความศรัทธา
ใช่ค่ะ
วันนี้มาตั้งใจมากราบขอบพระคุณหลวงพ่อจริงๆจากใจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ จริงๆวันนี้หนูไม่รู้วันนี้วันพระด้วยนะหนูไม่รู้ไม่รู้เลยว่าวันนี้วันพระพอดีตรงวันพระพอดีเลย
ครับ อ๋อ เป็นวันมงคลวันธรรมสวนะนะเป็นวันที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันเนาะแล้วก็ได้มาทำความดีด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากวันนี้มามากราบขอบพระคุณหลวงพ่อแล้วจะขออะไรหลวงพ่อต่อไหมฮะ
ไม่ขอหลวงพ่อค่ะเพราะว่าขอหลวงพ่อก็คือเรื่องเจ็บป่วยเท่านั้นเองเรื่องอื่นไม่ไม่เคยขอเลยใช
อ๋อ
่
นี่เคยเคยมาขอหลวงพ่อแล้วสำเร็จกี่ครั้งครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งแรกอะไรไม่ทราบเลยไม่ไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อ ครั้งแรกครั้ง
เราต้องปฏิบัติว่าไปเรื่อยๆเลย
ครั้งครั้งแรกอาจารย์กับหลวงพ่อก็เข้ามานะตอนหนูเอาไข่มาน่ะ
เออเรื่องอะไรลืมไปแล้วเนี่ยพูดอะไรไปเรื่องว่าเลย เอาเล่า
ยายป่วยติดเตียง
นะ
หมอบอกว่ารักษาไม่ได้ให้กลับไปรักษาที่บ้าน
นะ แล้วไงต่อ บอก
ทานทานทานอาหารทางสายยางด้วยนะคะยายทานอาหารเองไม่ได้
บน เออ บนบนไข่บนอะไรยังไงฮะ
อ๋อก็บนไข่เหมือนเดิมนี่แหละค่ะบนไข่กับดอกไม้ใช่ค่ะห้าร้อยเหมือนเดิม
ห้าร้อย ห้าร้อยหมด ก็เห็นมีมีพวงมาลัยกับน้ำดื่ม
ใช่ค่ะมีแค่นี้แล้วค่ะ
อ๋อโอ้ยติดคอเนี่ย
ของหลวงพ่อแค่นี้
จะมีน้ำมาด้วยเนาะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของเรา
เอามาบนหลวงพ่อเสร็จแล้ว ยังได้